สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ ที่โชว์อยู่ที่หัวคลิปก็จะเป็น ID Line ของทางช่องนะครับ 0989880053 นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าสนใจอยากจะถ่ายคลิปเปิดราคานะครับ ก็ add ไลน์ไว้นะครับ วันนี้ก็พามาที่คอกควายของ คุณพี่สมยศอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่สมยศครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อสมยศฮะอยู่ หมู่6ตำบลหนองยายดาอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
0612722353ครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ผมฝากแว่นหน่อย ฝากแว่นมาอีกหน่อย นี่ละนี่ละสิละ <laughs> โอ้แว่นลายแต่วันนี้ไหม
เออครับผม
<laughs> ตัวนี้ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจ้ารถถังครับ
โอ้เจ้ารถถัง ปาด เรากอเป็นยังไงมายังไงครับ
เป็น สายเปี่ยวใหญ่ครับ ท้องสุกฮะ
อ๋อ เป็นชั้นลูกชั้นหลานเนี่ย
เป็นชั้นหลานครับ
เป็นชั้นหลานของเปี่ยวใหญ่นะครับ
ครับ
คือพ่อทองสุขนะครับที่เป็นควายในตำนานที่อุทัยนี่นะครับตอนนี้พ่อทองสุขก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ได้ ทิ้งสายเลือดไว้ให้ได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นลูกหรือชั้นหลานนะครับก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นหลานของ ปู่สุขทองสุขนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เปิดราคาไว้110,000ครับ
เป็นราคาเปิดไว้นะครับ110,000นะครับท่านผู้ชมครับอายุเท่าไหร่ครับ
2 ปีกับ1 เดือนนะฮะ
2 ปีกับ1 เดือนนะครับส่วนสูงวัดแล้วได้ที่143นะครับตอนนี้นะ43 44นะครับอายุ2 ปีเท่าไหร่นะ
2 ปี 1 เดือน
2 ปี 1 เดือนนะครับ
ครับผม
เรามาดูอัตลักษณ์กันครับ ลักษณะของเจ้ารถถังนี่นะครับก็จะส่วนหัวใหญ่นะครับ เป็นควายที่มีหัวใหญ่นะครับแล้วก็ อายุของเขาเนี่ยครับเห็นไหมครับบางคนบอกว่า2 ปีจริงหรือนี่ครับ พลีเขายังไม่ขึ้นเลยนะครับนี่เพิ่งเห็นออกมานิดเดียวนะครับนี่ถ้าควาย2 ปีกว่าไปแล้วนี่จะเห็นพลีเขาชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังจะเห็นนะครับกำลังจะออกนี่ไม่ได้โกหกกันนะครับอายุเท่านี้จริงๆแล้วลักษณะของ เจ้าทองสุกนะครับมีความหนา มีความหนานะครับ แล้วก็คอเนี่ยคอเปี่ยวกำลังขึ้นคอตันนะครับคอตัน ใบหูใหญ่นะครับสีขาวแล้วก็ มีตาแต้มอยู่เห็นไหมครับเนี่ยตาแต้มมี แล้วก็ จุดรอบคางก็มีนะครับ อ่อง มีอ่องนะครับผูกโบ อ่องข้างบนก็ลางๆนิดนึงครับ แล้วก็ ช่วงหน้าอกนี่ก็ใหญ่นะครับโดยเฉพาะแข้งขาครับแข้งขานี่ จะมี ถุงเท้านะครับสลับกับสีดำนะครับเล็บดีเล็บใหญ่ครับ เล็บสวยดีมากเลย แล้วก็ช่วง ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีหาบเงินหาบทองก็คือขวัญมงคลนะครับตรงนี้นะ นี่ก็คือลำคอที่เป็นลำคอของปลาหมอนะครับ คอปลาหมอก็คือคอตันตึกเลยนะครับแล้วก็ ลงมาส่วนท้ายนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นขวัญ ก็จะเป็นตะคุยมานี้ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี เป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับแล้วก็อยู่ตรงโซนหูนี่มีไหม ทัดมาลา มีนะครับตรงนี้นี่นี่นี่นะครับนี่นี่นี่ ตรงนี้ทัดมาลานะครับแล้วก็ตรงหน้านะครับตรงหน้าก็จะมีอยู่ตรงนี้เป็นขวัญสองทาง นี่นะครับขวัญสองทาง ตรงกลางกับบานนี้ไม่มีเลยนะครับจริงๆไม่มีแหละดีที่สุดแล้วครับแต่ถ้ามีเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีตรงนี้นะนี่คือไม่มีเลยนะ แล้วก็เราก็จะมาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะมีครับนี่ครับทัดมาลามีนะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ สองฝั่งนะครับแล้วยังมีตรงนี้อีกใช่ไหมครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ทัดมาลา เป็นขวัญที่เป็นขวัญมงคลนะครับมีเสน่ห์ ถ้าควายจะไม่มีทุกตัวนะครับ นี่ หาบเงินหาบทองนะครับตรงนี้ จุดเดียวกันในสองฝั่งนะครับตรงนี้ มาตรงนี้ก็จุดเดียวกันอยู่ตรงนี้ครับฝั่งโน้นก็จุดนี้แหละครับ แล้ว เรามาดูทางท้ายนะครับท้ายนี่ ท้ายเต็มเปี้ยนะครับท้ายเต็มเปี้ยแล้วก็ลงมาดูไข่ครับไข่ก็เป็นไข่ยาวๆเสมอกันนะครับ เป็นไข่ยาว นี่ครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
หางไม่ดอกนะครับหางดีหางไม่ดอกนะ แล้วก็ ลักษณะ ของ ขาหลังนะครับ ก็จะมีถุงเท้าสลับกับสีดำนะครับ ตรงกำไลข้อเล็บมีนะครับกำไลข้อเล็บชัดเจน เล็บห่างนะครับเล็บห่าง เล็บฉีกห่างนี่นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ ถุงเท้าสลับสีดำ เล็บใหญ่ฉีกห่างนะครับ หน้าอกใหญ่ สนนราคาที่110,000นะครับ
ครับ
ราคาต่อรองกันได้ เป็นควายในออกลักษณะนะครับ ลักษณะหนานะเนี่ย มีความหนาหนาลึกด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ท้องม้า เป็นควายเจ้าเนื้อ เขากำลังจะยัดเนื้อนะครับเพราะเพิ่งอายุแค่2 ขวบ 1 เดือนเองนะครับ
ครับ
อีกหน่อยก็จะ กลายเป็นควายที่เจ้าเนื้อไม่ใช่แบบนี้นะทีนี้นะ เห็นอีกทีนึงก็ โอ้โหปึ๊กเลยล่ะครับ ควายตัวเนี้ย น่าจะ คือ50เนี่ยทะลุแน่ครับ ความสูงนะ
ทะลุแน่
ทะลุ 50แน่ละแต่จะ50เท่าไหร่เนี่ย
เออ ทะลุแน่ ครับ
ก็ บอกไม่ถูกนะครับ นี่นะครับหน้าตรงๆเขาก็หล่อดีครับหน้าหล่อ
หน้ารอกระบาลใหญ่หัวโน
กระบาลใหญ่เขาว่าหน้าเปิดเห็นไหมหน้าเปิด หัวใหญ่หัวโนงหัวโหนนะครับตรงนี้หัวโหนนะ กระบาลใหญ่ แล้วก็มีความเชื่องแต่ความเชื่องนี่โอ้โหเป็นเสน่ห์จริงๆครับ ควายตัวนี้เชื่องมากเลย
ขี่ได้
นิ่งนะครับนิ่ง
ขี่เล่นได้
นี่แหละครับพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ หนึ่งละพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ ความเชื่องต้องมาก่อนถ้าเข้าใกล้ถ้าดุถ้าอะไรเนี่ย คนที่เลี้ยงนะครับในครอบครัวเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่อย่างเงี้ยเด็กขี่หลังได้สบายนะครับลูกหลานขี่เรื่อยใช่ไหม
ใช่ขี่เลย
ลูกหลานขี่เรื่อยนะครับ
ละลานขี่เลย
นี่
ก็เริ่มทับจริงได้ช่วงนี้ครับ
ทับอ๋อทับจริงไปกี่แม่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ไปได้สี่แม่แล้วครับ
สี่แม่แล้วแล้วเป็นไงติดไหมผลงาน
ก็ครั้งเดียวฮะไม่เคยมีกลับมาซ้ำอะ
ครั้งเดียวคือไปเลยไม่เห็นฝุ่นเลยใช่ไหม
ไปเลย <laughs> ใช่ครับ
<laughs> วัยนี้ซะด้วยนะครับกำลังขนองตอนนี้น้ำเชื้อแรงแล้วทับติดแล้วนะครับไปแล้วสี่แม่นะครับ ทับมาแค่ครั้งเดียวก็ ไม่ได้กลับมาอีกนี่แสดงว่า ทับจริงมีผลงานดีนะครับ ทับครั้งละเท่าไหร่นะ
ครั้งละ1,500ครับ
1,500นะครับ
ครับ
นี่คือหลานของเปียวใหญ่นะครับชื่อรถถังท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะ ได้ไป พัฒนาต่อหรือเอาไป ผสมพันธุ์ในฝูงในคอกนี่ก็ จิงกางมานะครับกับพี่สมยศนี่แหละครับวันนี้บอกราคาแล้วนะครับ อยากได้เหล่าอุทัยสายเลือดของเปียวใหญ่นะครับเปียวใหญ่ก็คือควายในตำนานอุทัยนี่แหละครับ
เปรียวใหญ่รู้สึกว่าไปเสียชีวิตอยู่ที่บิ๊กไอฟาร์มนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับก็ ท่านในที่ ติดตามประวัติของเปียวใหญ่ก็จะรู้นะครับว่า ไป เสียชีวิตที่ ใช่นะ
บิ๊กไอฟาร์มครับ
บิ๊กไอฟาร์มนะครับ
ครับผม
นี่แหละครับก็คือปู่ของเขาเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่เป็นควายในตำนานที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าชื่อของเขาชื่อเสียงของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น สายเลือด ก็ยังสร้าง ความโด่งดังให้กับปู่ของเขาอยู่นะ มีชั้นลูกก็ยังเหลืออยู่มีชั้นหลานก็ยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้ อยากจะเก็บสายนี้ไว้ก็ ลองคุยกันดูนะครับเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีผมชอบว่าเขาเชื่องมากเลยผมชอบมากเลย ควายอย่างเงี้ย เข้าใกล้นี่ไม่มีตื่นไม่มีอะไรเลยนิ่ง นะ ปกติผมเข้าไปรูปนี้ไม่ได้หรอกควาย ผม เข้าไปใกล้ๆนี่โอ้โหน่ากลัวนะครับแต่นี่ไปรูปไหนก็ได้ นี่นะครับ นี่ปกติถ้าผมใส่แว่นนี่ผมจะขึ้นขี่แล้วเนี่ย พอดีผมฝากแว่นไว้ที่พี่สมยศ ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นขี่ครับ <laughs> มันเกี่ยวกันอยู่บ่ล่ะ แล้วครับพี่น้องมักเด้อครับเด้อผมก็มักน้ำอยู่ดอกผู้ใดอยากได้ก็ได้ ทางอีสานบ้านเฮาเนาะเอาไปไว้ ถ้าทับอยู่ในฝูงนะครับเล่า เลือดของเปรี้ยวใหญ่นะครับ คุณปูท่องสุกนี่แหละเล่าก็เสียไปแล้ว นี่แหละหลานเพิ่นก็ได้ จากได้ก็มาเว้ามาคุยกันเอา ท่านผู้ชมครับ ขอรบกวนใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์นะครับชื่อ วินเนอร์นะครับวินเนอร์เนี่ยมาจาก ที่เดียวกันกับ JT Smart Buff นะครับเป็นงานวิจัยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับผลิตจาก วัตถุดิบธรรมชาติ 100% นะครับปราศจากยูเรียปนเปื้อนนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษและสารตกค้าง ดียังไงครับก็คือเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยที่ ทรุดโทรมไปเสื่อมโทรมไปแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในลำตัวของวัว ของวัวของท่านนะครับแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างก็คือระเบิดโครงสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารนะครับนี่ คือ ผลิตภัณฑ์นะครับ ชื่อวินเนอร์นะครับ ปริมาณการใช้นะครับ2ช้อนเท่ากับ หญ้าประมาณสัก10 กิโลกรัมก็ได้นะครับโรยไปที่หญ้านะครับแล้วหรือผสมน้ำได้50 ลิตรนะครับ2ช้อนนี้นะครับ หรือจะให้วัวเป็นฝูงทีเดียวเลยก็ได้นะครับ1ถุงนี้นะครับ500 กรัมนี่นะครับ เท่ากับหญ้า500 กิโลกรัมหรือน้ำ 2,500 ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับซองนี้ผสมกับน้ำได้ 2,500 ลิตร ต่อวัว1ฝูงใหญ่ๆเลยนะครับ หรือจะให้กินวันละ1ครั้งต่อวัว1ตัวก็2ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนะครับท่านผู้ชม500 กรัมนี่นะครับ ราคาอยู่ที่390 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นของควายเป็นพ่อพันธุ์สูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ พ่อพันธุ์ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับคงสภาพกล้ามเนื้อและโครงสร้างนะครับ ขณะที่เราทับหรือผสมฝูงใหญ่นะครับ ไม่ยุบไม่ซูบไม่ผอมนะครับ ช่วยให้น้ำเชื้อแข็งแรงนะครับบำรุงสเปิร์มนั่นแหละครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสม รักษาสมดุลในระบบขับถ่ายนะครับ นี่คือระบบพ่อพันธุ์นะครับบำรุงสเปิร์มสุดยอด ควายรุ่นนะครับ สูตรนี้สีเหลืองนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรค เพิ่มน้ำหนักโตตามพันธุกรรมนะครับ เร่งสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างกำจัดของเสียเพิ่มเชื้อดีนะครับ กระตุ้นการเจริญเติบโตการกินอาหารและหญ้านะครับ นี่ตัวนี้เป็นควายรุ่นนะครับ จาก8 เดือนหย่านมนะครับ เป็นยัน3 ปีเลยนะครับ ตัวนี้กินดีมากนะครับ โตไวระเบิดโครงสร้างคือสูตรนี้ นี่คือสูตรแม่พันธุ์นะครับ สีชมพูนะครับ แม่พันธุ์นี้ก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดโอกาสเสี่ยงจากการแท้งนะครับ กระตุ้นการเป็นสัตว์ให้ไวขึ้นนะครับ หรือควายตัวไหนที่เป็นสัตว์แล้วทับไม่ติดหรือไม่ค่อยเป็นสัตว์นะครับ กินเข้าไปเลยครับJT Smart Buff นี้ก็จะไปทำงานเขาเองนะครับทำให้ควายตัวนั้นทับติดง่ายขึ้นสัตว์ง่าย ทับติดง่าย แล้วก็ ลูกในท้องก็ ลดความเสี่ยงของการแท้งนะครับฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ดีนะครับ กระตุ้นการเป็นสัตว์ได้ง่ายนะครับ ช่วยให้ลูกในท้องสมบูรณ์นะครับบำรุงน้ำนมแม่ด้วยนะครับ เพิ่มปริมาณน้ำนมและสารอาหารให้กับ นมของแม่ด้วยนะครับ นี่สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับ JT Smart Buff เนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ เพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับ สร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้าง ระบบสืบพันธุ์ดี ผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดี สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ควายใหญ่ควายเล็กควายโตควายตัวผู้ตัวเมียกินได้หมดเลยครับ สำหรับราคานะครับ สูตรนี้ สำหรับราคาสูตรนี้ก็คือ890 บาทนะครับ สูตรนี้ครับอัตราการใช้ของสูตรนี้นะครับก็คือ 4 ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนะครับ4 ช้อนต่อน้ำ50 ลิตรนี่นะครับสำหรับ กระปุกเล็กนะครับ2 ช้อนนะครับต่อน้ำ30 ลิตรนะครับหรือใส่หญ้าประมาณสัก1 ถึง 2 กิโลกรัมนะครับโรยกับหญ้าวันละ1 ครั้งนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละ890 บาทนะครับซื้อครบ2กระปุกนะครับ 1,756 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็3สูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละ390 บาทซื้อครบ3กระปุกนะครับราคา 1,111 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีก1เส้นนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละ390 บาทนะครับซื้อครบ3ซองลดทันทีครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ1เส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ กินหญ้าเก่งนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยปากใหญ่กินหญ้านี่อุ้ย ก็กินไปได้ไหมขันย่องเนี่ยนะ พี่จะแซ่บเนาะ อันแม่นผู้ใดมาใส่น้ำปลาชูรสไว้ถาที่ส่งแซ่บคักเถอะ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็สนใจก็ โทรคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝ่าย Channel ชัยมงคล ก็ขอจบเดี๋ยวจะเฝ้าจบเดี๋ยวขอแว่นขึ้นนี่แม่นนะโอ้ดาวพุ่นละพุ่นละแว่นเพิ่นจะมันหลายคักเอาอันมันอันไหนล่ะของผมนี่ฮะ
<chuckles> ครับ สีแดงอ่ะ <chuckles>
สีแดงติ เอาสันมาสัน โอ้ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ <chuckles>